ขยายร้านเนี่ยมีประโยชน์กว่าเยอะ ไป โอ้โห ไหนดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โห part นี้เนี่ยนะครับผมเราเปิดกันหน้าลิฟต์เลยนะครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านลุงเหม็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ part ที่ 4 ครับผม ยินดีครับและกำลังจะเปิดให้บริการนะครับผมสำหรับลูกๆหลานๆที่ติดเกมแต่ที่บ้านเนี่ยยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ยินดีให้บริการนะไปเราไปเปิดร้านกันดีกว่าครับผมเนี่ยไปหาเลยความหมายของไอ้ quest เนี่ยมีคนบอกผมมาว่าพี่ปิมต้องซื้อไม้เบสบอล3อันแต่ผมลองซื้อดูดีว่ามันใช้ได้จริงไหม <laughs> พี่บึ้งกับมัสคอตผมเต้นเพื่อที่จะเรียกลูกค้าเข้ามาแล้วเปิดเลยวันนี้ต้องรวยผมจะขยายร้านครับผมวันนี้คือผมตั้งใจขยายร้านเลยนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าร้านมันคับแคบเราจะดันกำแพงออกไปฮะ ฝาร้านก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมา ต้องวิ่งฝั่งนี้ เริ่มเล่นแล้วมันเริ่มแชะเราลองไปซื้อไม้เบสบอลกันครับท่านผู้ชมเราสามารถกดซื้อรัวๆได้เลยไหมอย่างเงี้ย 1 2 3แล้วไงเราต้องเอากลับไปที่ร้านใช่ไหมมั่ว <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ไม้เบสบอลเนี่ยนะครับผมซื้อไว้ยังไงก็ได้ใช้นะครับเนี่ยคือไอ้นี่คาได้เลยนะ นี่แม่ง ชอบคาบอมร้านกูกระเป๋าก็สำคัญไงดูเงินก่อน มีอยู่200ว่ะปิมกระเป๋ามันแพงปะวะ เดี๋ยวดูกันราคากระเป๋าก่อนนะโอ้โห กระเป๋าถูกๆยัง400แล้วคุณผู้ชม แพงไป มั่วภาษาอังกฤษไม่ดี ก็มั่วอย่างนี้แหละอีกอันหนึ่งผมว่าไม่ได้ว่ะผมคิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมว่าไม่ได้ว่ะ แม่งคอมเมนต์มีประโยชน์ก็มี คอมเมนต์ปั่นแกล้งก็เยอะและปีมันเลือกเชื่อคนปั่นฮะ กิบ หรือว่าเราต้องใช้ไม้เบสบอลให้พัง3อันอะไรวะเนี่ยเปิดร้านก่อนมาเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่อง quest กันนะครับ เปิดร้านแล้วนะจ๊ะ จริงๆอ่ะ part นี้เนี่ยผมตั้งใจนะว่าเราจะจ้างไอ้เครื่องทำความสะอาดกับไอ้กาดนี้เลยนี่เครื่องทำความสะอาดเนี่ย3วันเนี่ยโอ้โหแต่มันคิดเรา600ดอลเลยว่ะ เอ็งแพงไปเปล่า600ดอลเลยนะเว้ยไม่ค่าตัวมันแพงจังวะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนปิมมือมึงก็มี ก็ทำความสะอาดตัวเองไปก่อน สวัสดีครับคุณลูกค้าครับผมโอ้โหเข้าเต็มเลยว่ะเข้าเต็มเลยว่ะนี่เขาไม่เล่นตู้กดนะเน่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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหรวยวันนี้ผมรวยโอ้โหวันนี้เผลอๆนี่เก็บเงินซื้อคอมได้เครื่องนะโอ้โหดูดิโอ้โหลูกค้าเต็มร้านว่ะเอาวันรวยว่ะเชิญครับคุณลูกค้าครับผมเต็มที่ครับเต็มที่ครับผมเต็มที่ครับก็ระวังตัวด้วยใครชิ่งก็ระวังตัวนะครับเตะก้านคอนะผมบอกแค่นี้นะใครชิ่งก็ระวังตัวนะครับคุณลูกค้าครับผมนี่ไม่ได้กดดันนะครับแต่คอหักครับผมลองดูได้ เชิญครับผมคุณลูกค้าครับผมหมีเต้นเดี๋ยวเต้นเข้าไปเชิญไปลูกเชิญไปเชิญไปเชิญเรียกลูกค้าเข้าร้านสวยสวยสวยเอาดิมีคนชิ่งกูไหมเนี่ยเมื่อกี้เอาชิ่งชิ่งเหรอนี่ไงชิ่งกูเหรอ <laughs> นี่มันยิ่งคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มมาเหลือเชื่อจริงไอตัว car bomb เนี่ย ผมว่าผมต้องลงทุนว่ะไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะโดน car bomb ที่ร้านได้นะคุณผู้ชมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแป๊บๆเนี่ยเรามีเงินเกือบ500แล้วนะขอบคุณที่ใช้บริการครับผมนะฮะครั้งหน้าเรียนเชิญนะครับผมที่ลุงเหม็นคาเฟ่นะครับขอบคุณมากๆครับคุณลูกค้าครับลูกค้าเริ่มเข้าเริ่มโฟนะครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับผมระหว่างนี้ไปทำความสะอาดร้านดีกว่านะฮะเนี่ยโจรเนี่ยโจรเนี่ยไอ้เนี่ยเป็นโจรมันร้ายโหแล้วไม้กูมีเพียบตอนนี้กูบอกเลยว่าใครกวนส้นตีนกูก็แล้วแต่เถอะ กูไล่หวดได้ทุกคนนะตอนนี้ไหนวะ มึงเป็นโจรใช่ไหม นี่เอาไปทีนึงแล้วปีมันเล้าลานเหรอพี่ดอมเอาหน่อยเพื่อพี่มาดิให้ลุมไอ้ปีมันเล้าลานตอนเนี้ยไอ้ปีมันเล้าลานมาดิมันเอาทุกคนนะตอนเนี้ยไอ้ปีมันเอาทุกคน มันทำเพื่อ quest แล้วมันเล้าลานแล้วมันเล้าลานมาดิให้ลุมไอ้ปีมันเล้าลานมาดิคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วยคุณตำรวจ โอ้ยโทษครับโทษครับคุณลูกค้าขอบคุณมากครับนี่เล้าลานตีลูกค้าตัวเองด้วยเล้าลาน <laughs> quest มันคืออะไรวะภาษาอังกฤษเรามันก็ไม่เก่งด้วยไง ไป นี่ไม้กำลังจะหักก็นี่ไม้หักแล้วหนึ่งอันมาดิเดี๋ยวเก็บไม้เพิ่มก่อน อุ๊ยเกินไปป่ะพี่เกินไปหรือเปล่า เออมาดิเล้าลานเล้าลานเก้าอี้หักหมดอะจริงๆชั่วโมงนี้นี่ไอ้นี่คาร์บอมนี่ไงหรือว่าเราต้องใช้ไม้พังให้หมดลองดู ไม่ลองเราก็ไม่รู้ไงไม่ลองเราก็ไม่รู้โอ้โหขี้บุหรี่มาเลยขี้บุหรี่มาเลยแล้วไอ้ปีมันเล้าลานอูพังพังร้านกูพัง <laughs> ไอ้ปีมันเล้าลานไอ้ปีมันเล้าลานกูตีลูกค้าตัวเองตายอะ <laughs> แม่งงานมาแล้วงานมาแล้วอยู่ดีไม่ว่าดีไอ้ท่านอยู่ดีไม่ว่าดีเวละกูเวละเวละเวละแป๊บนึงครับคุณลูกค้าครับผมแป๊บนึงนะซ่อมก่อนนะ เล้าลานเล้าลานนี่ปิม โอ้โหมันวางง่ายจริงนั่นเมาส์ใช่ไหมนะ ฟึบ วางหมายเรียบร้อยเก้าอี้ เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเสร็จแล้วฮะโอ้โหร้านโคตรสกปรกเลยว่ะแม่งโสโครกมากตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้ววะดูดิโอ้โห700แล้วคุณผู้ชมเชี่ยเงินเราอย่างเยอะตอนนี้ผมสามารถซื้อตู้เกมแต่คือเอาจริงๆไหมตู้เกมผมว่าแม่งไม่ค่อยคุ้มว่ะเพราะว่ามันได้ทีละ30 ดอลไงราคามันจะเท่ากันหมดเลยเว้ยคุณผู้ชมต้องใช้กี่หมื่นตู้อ่ะจะหาเงินได้นะครับผมว่ามันอาจจะต้อง ขยายร้านนะครับผมเพื่อที่จะเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาลงอีกนะครับผมอยากได้คอมแรงๆรู้ว่าตอนนี้เดี๋ยวไล่ทำความสะอาดก่อนถ้ามีเงินเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจ้างหุ่นยนต์ทำความสะอาดด้วยตอนนี้ รู้สึกรำคาญในการทำความสะอาดตัวเองมาก เชิญครับผมเชิญครับยินดีให้บริการเฮ้ยมีโจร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 พี่โอ้โหแม่งเตะโจรตายเลยเป็นไงโคตรคุ้มฮะ สุดยอดเลยพี่บึ้ง พี่เนี่ยสุดยอดจริงๆแม่งเฮ้ย โอ้โหจะมาทำลายความฝันร้านลุงเหม็นที่จะเป็นร้านเกมมือหนึ่งเบอร์หนึ่งของประเทศนี้เหรอหรือว่าอีกร้านหนึ่งอาจจะส่งมันมาก็ได้นะไอ้โจรกับไอ้พวกคาร์บอมเนี่ยมันร้ายกาจนะคุณผู้ชมนะหรือว่าเราจะขยายร้านไปเลยดีวะเนี่ยไปที่อัปเกรดนี้อ่ะ799ก็ตีไป800เก็บเงินอีกหน่อยนึงปิมใจเย็นก่อนทุกอย่างเนี่ยมันต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะปิมเข้าใจป้า เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิให้ลูกค้านิดนึง21ได้อยู่ไม่หนาว โอ้โหร้านยังเหม็นเลยโอ้โหแม่งเอ้ยกระป๋องหมดเวแล้วแป๊บนึงพี่ฝากดูร้านด้วย ไปแล้วครับเฮ้ยต้องวิ่งฝั่งนี้เฮ้ เวลารีบเลยไปมันหล่อนไง นี่มีคนชิ่งกูสุดยอดพี่บึ้ง ไม่เคยทำให้ผมเสีย เงินคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่จ้างพี่บึ้กไปใครชิ่งใครคิดจะขโมยของพี่บึ้กแกเตะก้านคอหมด ดูแลครับผมดูแลครับมาร้านลุงเหม็นเนี่ยเราดูแล ทุกระดับประทับใจครับผมกระป๋องนี้หมดแล้วจ้ะทิ้ง ไปทิ้งนี่ทิ้งงี้เลยต้องอย่างงานร้านลุงเหม็นตึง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 ตอนนี้เรามี2ตู้เกมแล้วผมว่าเราขยายร้านดีกว่าขยายร้านเนี่ยมีประโยชน์กว่าเยอะ ไป โอ้โห ไหนดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โห ชิงกัวไม่ชิงกัวฮะชิงกัว ทำความสะอาดก่อนตอนนี้ทำงานเก็บเงินก่อนไอตัวเต้นไปไหนวะโอ้ยตัวเต้นหมดแล้วเหรออ๋อมันไม่เต้นแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้างใหม่ผมว่าไอตัวเต้นเนี่ยมันคุ้มอยู่นะลูกค้าผมเยอะอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ยมันมาคาบอม เอ้า เอ้า โอเคได้ มาคาบอมกูใช่ไหม ได้ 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 แม่งไฟผมพังเลยอะ โหได้มึงวิ่งมาคาบอมกูงี้ใช่ไหมเก็บความแค้นเอาไว้แล้วกูจ้าง แล้วกูจ้างคนอย่างกูอะมันแค้น แล้วมันลืมยาก มึงเข้ามาคาบอมกูดิเดี๋ยวมึงได้เจอแน่มายัง พี่บึ้งพี่สู้ๆตอนนี้ต้องรอลูกค้าครับของหลายอย่างครับที่อยากได้เพื่อจะมาอัปเกรดร้านครับตัวคอมพิวเตอร์โอ้โหแม่งเคสสีแดงแม่งโคตรสวย870 ดอลว่ะปิมเป็น fast computer ว่ะอ้าวตุ๊กตาหมีเอ้า นึกว่าหมดแล้วอ๋อสงสัยพักฮะสงสัยไปพักเต้นบ่อย เต้นบ่อยก็ต้องมีพักกันบ้างนะครับลูกค้ากูอยู่ไหนเนี่ยคุณลูกค้ามีหมีเต้นแล้วไม่สนใจมาดูหมีกันหรอเห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมเห็นมีนูมังไหมนี่ใส่เลยเชิญครับคุณลูกค้าครับยินดีต้อนรับครับผมช่วงนี้ผมร้อนกันว่ะผมขออนุญาตปรับ rate ว่ะปรับ rate การให้บริการให้มันแบบ ราคาสูงนิดนึงนะครับผมคือการบริการเรามันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมแล้วเรายิ่งไปใส่ราคาถูกอีกเนี่ยมันแล้วเมื่อไหร่จะกำไรขยายร้านว่ะแม่งแต่ไม่มีคอมเหลือเชื่อ21 องศา อุ้ยได้ครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับราคาสูงนิดนึงนะครับผมตอนนี้ค่าอินเทอร์เน็ตก็แพงขึ้นนะครับอะไรอะไรก็แพงนะครับ I have to compete อะไรวะเมื่อกี้มันพิมพ์ว่าอะไรวะอ่านไม่ทันด้วยเมื่อกี้อ๋อเชิญครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับอุ้ยเขานั่งแล้วไปเลยแสดงว่า ค่าอินเทอร์เน็ตเราแพงว่ะแต่ไม่เป็นไรยอมเสียลูกค้ากลุ่มนี้ไปเพื่อจะได้เงินต่อยอด <laughs> อะไรยอมเสียได้เราก็ต้องยอมเสียเว้ยคุณผู้ชมจริงๆแต่คงต้องมีรีวิวบ่นร้านว่าร้านเราราคาแพงแต่โทษทีว่ะ ผมทำเพื่อความอยู่รอดของร้านว่ะอะไรอ่ะ Super Internet Cafe for 8 bit นี่ เมื่อกี้แม่งจะมาวางระเบิดผมเป็นไง จะมาวางระเบิดร้านกูเหรอเปรต ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาใช้บริการนะครับยินดีต้อนรับเอ้ยไม่ใช่ยินดีต้อนรับกับลูกค้าท่านใหม่ด้วยตอนนี้เนี่ยค่าเงินมันขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นค่าอินเทอร์เน็ตเอ่ยค่าอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับมันก็จะสูงขึ้นไปไงขออภัยกับท่านลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยนะครับผมยังไงปากต่อปากนะครับผมร้านเรานะครับผมรักษาความสะอาดอย่างดีเชิญครับคุณลูกค้าครับผมนั่งนี้ได้เลยครับด้านในครับเชิญครับอ๋อเล่นหยอดเหรียญเหรอครับผมได้ครับคุณลูกค้าขอบคุณมากครับเนี่ยคือมันหยอดเหรียญมันได้ทีละ30 ดอลไงมัน เมื่อไหร่จะรวยอะปีมผมอยากทำเครื่องเพย์ว่ะเครื่อง PlayStation อะอยากทำว่ะอยากทำเครื่องเพย์มากอุ้ย ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญครับโอ้นั่งเลยได้เลยเชิญครับผมคุณลูกค้าเชิญครับลูกค้าเริ่มเยอะว่ะขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับมีไหมตอนนี้อยากได้ไอหุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยแม่งไม่ไหวแล้วว่ะท่านผู้ชมตาก็ไม่ค่อยดีต้องมาวิ่งหาเนี่ย รอยตีนเล็กๆน้อยๆเนี่ย นั่งกันชิลจริงๆโอ้โหเก้าอี้ลอยได้เหลือเชื่อเชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับผมอ๋อเล่นตู้กดนะครับขอบคุณมากครับผม เขาเล่นอะไรวะ <laughs> พี่เล่นอะไรครับพี่ไหนวะพี่สนุกกับอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ย นี่ แม่งโคตรคุ้ม มันย่องนี่จะมาขโมยของผมอีกแล้วโคตรจะคุ้มขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่ดูเงินก่อนโอ้โห300ว่ะยังไม่พอว่ะแต่ผมสามารถซื้อตู้เกมมาลงได้อีกเลยนะคุณผู้ชม200นี่คือแบบไก่ไก่กากาเลยท่านผู้ชมแล้วก็มีแบบ300แบบดาวเดียวไง มันถึงเวลาที่มึงต้องอัปเกรดแล้วป้าวะปีมแล้วพวกเกมคอนโซลอ่ะ โหเกมคอนโซลก็ได้อยู่นะโหราคาแม่งอย่างแพงเลยว่ะแต่ถ้าเราอยากจะขยายฐานลูกค้าเนี่ยเพื่อที่จะต่อสู้กับไอ้ร้านเกมชั้น2เนี่ยยังไงเราก็ต้องมีเกม PlayStation นะคือการที่คุณจะ เป็นเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณควรที่จะมีเกมทุกรูปแบบเพื่อที่จะรองรับลูกค้าไงแล้วผมจัดเลยเครื่อง Play One จัดเครื่อง Play One มาก่อน ได้ครับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับเรียนเชิญครับลุงเหม็นคาเฟ่ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผมสั่งเครื่องเพลย์ไปแล้วมีเครื่องเพลย์มันก็ต้องมีอะไรอ่ะมีจอยสติ๊ก เอานี่ละกันแล้วต้องมีอะไรอีกต้องมีจอมอนิเตอร์350หรอ350ก็ได้แล้วเราต้องมีโต๊ะด้วยใช่ไหม basic console เชิญครับผมเชิญครับรวยว่ะรวยว่ะรวยว่ะโอ้ตอนนี้เงินเริ่มเยอะแล้วไงเงินเริ่มเยอะมันเริ่มดูนั่นเอา basic มาก่อน นี่แม่งเอ้ยยิงกันอีกแล้วคุณผู้ชม1,200ว่ะลงทุนว่ะทำไมเงินไม่พอเหรอ แม่งเอ้ยช็อปไม่ดู800เอาก่อนเอามาก่อน800เอามาก่อน800เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับโอ้โหร้านสกปรกแล้วว่ะเชิญครับเชิญครับโอเคเล่นแบบตู้กดนะครับผมเชิญครับเดี๋ยวทำความสะอาดร้านนิดนึงคุณผู้ชม quest กูยังอยู่อันเดิมเลยเหลือเชื่อไหมล่ะเดี๋ยวสงสัยต้องรออ่านคอมเมนต์จากคนดูแล้วว่ะหลายๆคนบอกว่าทำไมพี่ปิมไม่ไปดูช่องนั้นช่องนี้จะได้รู้ว่ามันแปลว่าอะไรมึงเข้าใจคำว่ากูอยากเล่นเองไหมแต่กูเป็นคนเล่นเองที่โง่ภาษาอังกฤษอะมึงเข้าใจไหม <laughs> การที่เราไปดูช่องอื่นเนี่ยมันก็เหมือนกับ เรา spoil เนื้อเรื่องแล้วป้า เวลามึงดูหนังอย่างเงี้ยมึงชอบเหรอให้คนอื่นมา spoil เราใช่ไหมเหมือนกันผมก็อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ผิดอย่างเดียวคือผมโง่ภาษาอังกฤษแค่นั้นแหละ <laughs> โหบุหรี่ ตบกระบาลจริงเลยดูดบุหรี่เนี่ย <laughs> ดูดในร้านเกมแล้วมึงก็ทิ้งในร้านเกมเนี่ยเลยเหลือเชื่อจริง ฉีดก่อนฉีดก่อนเหม็นโอ้โหเหม็นมากร้านผมเหม็นมาก ฉีดทั้งหมดเลย โอ้ร้านเหม็นมากเลยอ่ะมันต้องเป็นเกมคอนโซลใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ไงแม่งยิงกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องเขียนว่าคอนโซลปะเนี่ยคอนโซลคอนโซลเนี่ยผมว่าใช่ว่ะเงิน แม่งไม่พอ ตอนคืนนี้ไม่มีใครเข้าร้านเกมเลยเหรอ ไม่มีเลยว่ะสงสัยเราต้องปิดร้านว่ะแล้วพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ปิดร้านปิดร้านพี่บึกพี่พรุ่งนี้ว่ากันพี่ ขอ อนุญาตแวะชั้น2ได้ปะ ขอแวะหน่อยได้ไหมขอดูหน่อย โอ้แม่งโอ้แม่งขี้บุหรี่เลยเท่ๆเลยโอ้โหดูดิ เชี่ยร้านแม่งอย่างล้ำเลยอ่ะ นี่ดูดิโอ้โห โอ้โหร้านมึงล้ำมาก ผมจะสู้มันยังไงดีอะคุณผู้ชม คู่แข่งมันแข็งแกร่งเกินไปอะ โถว่ะ จะสู้มันไม่ได้มันเก่งเกินไปอะเหมือนแบบเราเจอบอสที่มันแบบแข็งแกร่งเกินไปอะคุณผู้ชมเข้าใจปะเฮ้ยหรือผมเผาร้านแม่งเลยดีวะ <laughs> สู้ไม่ได้กูก็พานไปเลยทำไมอะร้านลุงเหม็น จะต้องเป็นร้านอินเทอร์เน็ตที่ยิ่งใหญ่และเป็นอันดับหนึ่งของเมืองนี้ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย <laughs> นี่มี quest ให้ทำด้วย เนี่ย A big fight can you bring me big fight ก็ big fight ไง กูใช้จนหมดไปแล้วมันยังไม่พอใจอีกเหรอเหลือเชื่อว่ะ เปิดร้านก่อนหาเงิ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 นช่วงนี้ปั๊มเงินอย่างเดียว วู้ หาเงินหาเงินหาเงินตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออะไรเนี่ย500ว่ะเฮ้ยได้อยู่500นี่ซื้อโต๊ะได้แล้วนะผมอยากรู้ไงว่าถ้าเราเปิดเป็นเครื่องคอนโซลเนี่ยมันจะได้เงินเยอะไหม อะไรอย่างเงี้ยผมอยากรู้ไงก็เลยแบบพยายามที่จะซื้อมีบิลค่าอะไรกัน อะไรอะ electronic bill จ่ายไปก็ได้โอ้โหแม่งเงินก็ไม่ค่อยมี โอ้ยรายจ่ายก็เยอะไหนจะต้องจ้างกาดจ้างตุ๊กตาหมีมาเต้นจ้างพลมือปืนกันคนมา car bomb ร้านโอ้เครียดโว้ยเครียด <laughs> เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเนี่ยซื้อเลยโต๊ะเงินพอ มาแต่ขอดูหน่อยดิ ผมอยากรู้มากเลยว่ามันได้เงินเยอะขึ้นไหมลองดู กูอยากจ้างไอ้หุ่นยนต์ทำงานด้วยไม่ไหวเลยการมาเดินถูเนี่ยแม่งตาก็ไม่ดีดูดิ <laughs> เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับ เนี่ยถึงเราปรับราคาแต่ลูกค้าก็ยังมาเล่นไงงานด้านบริการและความรักษาความสะอาดในร้านเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งจริงถึงสเปคคอมเรามันจะไม่แรงเนี่ยแต่เราเน้นบริการด้านอื่นไง ขอบคุณมากครับผมพี่อูดมาส่งแล้วขอบคุณมากครับพี่อูดครับโหเพียบเลยว่ะเอาไหนก่อนวะเนี่ย โหเพียบ เอาโต๊ะก่อนด้านในเลยด้านในเลยนี่ระวังระวังด้านในเลยว้าวเฟี้ยว นี่จอนี้แหละจอนี้ก็พอแล้ว อย่าบอกนะจอนี้ไม่ได้อะ ชิปหายแล้วคุณผู้ชม ทำไมอะไม่จอนี้ไม่ได้อะ เชิญครับคุณลูกค้าครับเชิญครับ ทำไมหรือว่าอันนั้นมันคือจอคอมพิวเตอร์เหรอคือผมต้องซื้อจอทีวีเลยเหรอโอ้โหชัดเลย650เจ็บจี๊ดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเงินปิมเก็บเงินพันนี้ยาวหน่อยนะคุณผู้ชมนะผมอยากรู้มากว่ามันได้เงินเยอะแค่ไหนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเงินเก็บเงินกันต่อไปปิมวางได้ปะนี่วางได้ โอเค เต้นไหมลูกเต้นไหมหมีช่วยกันทำมาหากิน เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับ โอเค ได้จอยแล้วตอนนี้ขาดจอว่าจอยต้องมี2อันเลยเหรอหรือมีอันเดียวก็ได้ มันขาดทีวีอะทีวีมันแพงไปไงถ้าเราเอาไปขายร้านมือสองเนี่ยเราจะโดนกดราคาแบบกดยับอะในเมื่อเราตั้งใจที่จะขยายคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนแล้วเราก็เก็บเงินใหม่เพื่อที่จะซื้อหน้าจอเป็นจอทีวี แผ่นนี้ เฟี้ยวเชิญครับคุณลูกค้าครับผมในคอมพิวเตอร์นะครับสเปคเราสู้เขาไม่ได้ไงเราเลยเน้นเรื่องความสะอาดผมจะไม่ยอมให้ลูกค้า complain ว่าร้านนี้มันสกปรกว่ะอย่ามาเล่นกันอีกนะนี่ชิงกูชิงกูพี่จัด แค่นั้น นี่ชิงกูเหรอ650เลยว่ะปิมสู้หน่อยสู้หน่อยเฮ้ยเราไปดูร้านมือสองไหมเผื่อร้านมือสองแม่งถูกกว่าเฮ้ยแล้วทำไมผมซื้อคอมในราคาแพงอ่ะทำไมผมไม่ดูร้านมือสองอ่ะ อะไรอ่ะ คุณตำรวจทำอะไรผิด เดี๋ยว เอ้า ผมไม่ทำอะไรผิดเลยคุณตำรวจ อะไรวะตำรวจเมืองนี้ไม่โคตรมั่วเลย ตบกบาลไหม <laughs> โอ้ร้านนี้ก็มีปีมดูดิ แว่น VR ก็มีโอ้โหแม่งมีครบโอ้โหแล้วผมแม่งเอ้ยไปซื้ออะไรวะโคตรแพง ดูดิ มีเครื่องขายบ้างมีเครื่องขายบ้างเครื่องไม่มีว่ะอุ๊ย โหยังดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย ไม่มีว่ะแต่มีแต่เป็นโอ้นี่เครื่องคอนี่เครื่องมะ นี่ไงเป็นเกมคอนโซล ยังไม่มีทีวีขายว่ะยังไงทีวีก็ต้องซื้อเราต้องยอมอ่ะทีวีเราต้องยอมจริงเหรอคุณผู้ชมไปกลับไปที่ร้านครับผมหาเงินต่อฮะก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินต่อไป โอ้มากดไม่ทันกูเสียลูกค้าเหลือเชื่อ โอ้โห เหลือเชื่อ มึงรอนิดรอหน่อยไม่ได้หรือไงวะไม่เข้าใจเลยตอนนี้ลูกค้าเขาร้านเต้นไม่มีเต้นไป เต้นอย่าหยุดเต้นอย่าหยุดลูก เชิญครับคุณลูกค้าครับเชิญครับ400กว่าแล้วอีกนิดเดียวว่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นว่ะคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเท่านั้นว่ะ หรือผมต้องซื้อจอยอีกวะมันเขียนว่าต้องมี2จอยไง เดี๋ยวรอดูก่อนไอเราก็ไม่รู้อะนะเชิญครับผมเล่นอะไรครับเล่นคอมพิวเตอร์ครับผมคอมพิวเตอร์เนี่ยดีเงินดีขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับตอนนี้เราจะไม่อ่านรีวิวทั้งสิ้นครับเพราะรีวิวด่าพ่อด่าแม่แน่นอนครับว่าราคามันแพงไปหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างงี้มึงเข้าใจเขาว่าวัยรุ่นสร้างตัวปะคือเป็นวัยรุ่นหิวเงินน่ะ หมีกูกลับไปเนี่ยเชิญครับคุณลูกค้าเชิญครับผม เล่นคอมพิวเตอร์ไหมครับคุณลูกค้าครับเล่นคอมพิวเตอร์ได้เลยครับผมเล่นคอมพิวเตอร์ได้เลยครับเงินพอในการซื้อทีวีแล้วต้องซื้อว่ะผมอยากรู้ไงว่ามันได้เงินเยอะไหมไอจอนี้เรารอไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้ครับจอนี้เดี๋ยวได้ใช้แน่ๆเพราะว่าเราตั้งใจจะขยายคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับเพื่อให้เต็มร้านนะเพราะตอนนี้ร้านเรามันใหญ่ มันอู้ฟู่ มันรวย เชิญครับโหดึกๆนี้ลูกค้าเยอะเว้ย เชิญครับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับขอบคุณมากครับผมเชิญครับมาถึงอ้วกเลยเป็นไรเนี่ยเมาปะเนี่ย รอเลยรอเลยรออูดรออูดมาส่งของรออูดอูดจ๋ามาแล้วอูดมาแล้ว เชิญครับขอบคุณมากครับผมยินดีให้บริการครับโอกาสหน้าเรียนเชิญที่ร้านลุงเหม็นคาเฟ่อีกนะครับผมขอบคุณมากครับมาแล้วอูดจ๋า มาแล้วทีวี ทีวีมาแล้วทีวี อุ๊บ เฟี้ยวแล้วขาดอะไรอีกอะ ขาดเก้าอี้เหรอ โอ้โหขาดเก้าอี้ เหลือเชื่อ เงินก็ไม่ค่อยมี ของก็ไม่ครบสักทีเว้ยธรรมดาได้ป่ะ76ได้เชิญครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับขอบคุณมากๆครับ เฮ้ยแต่ร้านผมลูกค้าเยอะนะตอนนี้ลูกค้าเยอะมากกันไหลมาเรื่อยๆนะตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือว่าตู้เกมกดนะครับตอนนี้คือ เงินผมโฟโฟเลยตอนนี้เหมือนแบบความรู้สึกมันร้านเรากำลังเติบโตอ่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่ให้กำลังใจและอยู่เป็นเพื่อนลุงเหม็นคาเฟ่นะครับในยามที่ ชีวิตลุงเหม็นคาเฟ่ตกต่ำนะผมว่ามีเก้าอี้เนี่ยน่าจะเปิดได้แล้วนะครับสำหรับเครื่องคอนโซล ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับผมโห200 ดอลลาร์ผมเล่นเกมอะไรวะเนี่ยมึงเคยเล่นเกม 7,000 บาทป่ะ <laughs> ไม่เคยหรอกมันแพงไปแต่ วัยรุ่นสร้างตัวเนอะคุณผู้ชมเนอะแต่ไม่แน่เมืองนอก rate ร้านคอมพิวเตอร์ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มันอาจจะสูงกว่าบ้านเราไงบ้านเราชั่วโมงก็แหละ25 30นะครับสมัยตอนเด็กผมชั่วโมง10 บาทเองไม่อย่างโม เก้าอี้ได้แล้ว ดูหน่อยสิ พร้อมเปิดให้บริการหรือยัง เรียบร้อย เอ้าทำไมอ่ะ เชี่ยกูกะแล้วไงต้องใช้2จอย ไปซื้อจากร้านมือสองก็ได้ชิบหายทนไม่ไหวแล้วเว้ยเอาจอยมาหนึ่งเจ๊ ไม่โหนี่ลงทุนเยอะมากนะสำหรับเกมคอนโซลขอบคุณมากครับ ชิบหายละ I am a lady playing something คืออะไรวะอ๋อกูต้องกดวางกูเกิดสุดกดตัว E เปรตเอ้ยเหลือเชื่อเปิดแล้วจ้าโอ้โหแต่ร้านโคตรมืดเลยดูดิ <laughs> นี่มันร้านเกมผีสิงปะวะ แม่งยิงกันอีกแล้วยิงกันอีกแล้วเดี๋ยวซื้อไฟก่อนซื้อไฟมาใส่ร้านก่อน1 2 3เอาสัก3ดวงนะคุณผู้ชมเนอะ โหเล่นแล้วมันเพลินว่ะโอ้โหเวลาในคลิปกี่นาทีแล้วครับเนี่ยนี่ไงแม่งขโมยอีกแล้วแม่งขโมยกูอีกแล้วพี่ เอาแม่งหน่อยพี่ แม่งห้าวนักไอ้สัส ห้าวนัก ห้าวนัก โอ้โหแม่งในคอมกูพังเลยเหลือเชื่อ อุ้ย มีมาส่งแล้ว น้องอูด เก็บ ติดไฟเลยเช้าแล้วครับผมร้านเราเปิดโต้รุ่งครับ นี่เดี๋ยวเราเปิดไฟตรงนี้เลยอุ้ยเท่าไหร่ เท่าไหร่อ๋อต้องไปกดรับด้วยเหรอ สามารถชาร์จได้ป่ะอ๋อมันเหมือนคอมพิวเตอร์เลยเว้ยคุณผู้ชมสามารถชาร์จได้ด้วยเอาละ โดนกู <laughs> โอ้โหน่าภาคภูมิใจจริงๆเวลามองเห็นร้านตัวเองแล้วแบบ มันรู้สึกภูมิใจนี่เรามาไกลได้ขนาดนี้เลยเนี่ยดูดิลูกค้าผมเล่นเกมอย่างสนุกสนานนะคุณผู้ชมเชิญครับคุณลูกค้าครับเชิญครับ ร้านลุงเหม็นคาเฟ่ยินดีให้บริการครับคุณลูกค้าครับผม มันจุกอยู่ในอก โอ้ยเงินดีนะคุณผู้ชมเงินดีนะอันนี้คือเรายังไม่ชาร์จนะถ้าเราปรับ rate สูงเนี่ยนะครับอัตราให้บริการเนี่ยนะครับผมได้เยอะกว่าคอมพิวเตอร์นะ ได้เยอะกว่าคอมพิวเตอร์นะคุณผู้ชมนะผมจะบอกนะแต่ว่าจริงๆอ่ะเราควรมีทุกอย่างในร้านครับตู้เกมก็ควรมีคอมพิวเตอร์ก็ควรมีเกมคอนโซลก็ควรมีให้ลูกค้า แต่ตอนนี้ร้านกูรกมากอาจจะรกไปบ้างครับช่วงนี้ลูกค้าเยอะนะครับชิงกูปะเนี่ยชิงกูปะเนี่ยชิงกูปะเนี่ยไม่ชิง โอ้โหได้มา142วันเราต้องปรับ rate ราคาคุณผู้ชม ชาร์จ เท่ากับคอมพิวเตอร์ปะ rate เท่ากัน 2.9 คุณผู้ชมเท่ากันเลย เดี๋ยวเราต้องไปนั่งนับดีๆครับว่ามันลงทุนเท่ากับคอมพิวเตอร์ไหมอะไรยังไงโอเคคุณผู้ชม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมขอบคุณมากนะที่ติดตามลุงเหม็นคาเฟ่นะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเจอกัน part ต่อไปครับขอบคุณมากครับผมเรียนเชิญคุณลูกค้าเรียนเชิญครับเจอกันท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับคิดเงินก่อนขอบคุณครับขอบคุณมากครับ